เคยไหมรู้สึกว่าตัวเองมีพลังบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ ลองนึกภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังวาดรูปบนผนังด้วยชอล์กดวงตาที่เธอบรรจงวาด กระพริบได้ ไม่มีใครเคยได้ยินเธอพูด มีแต่ภาพวาดที่ค่อยๆ ปรากฏขึ้น วันหนึ่ง เธอวาดรูปครู คืนนั้นเอง ครูคนนั้นถูกเป็นศพ แข็งทื่อปากเบิกกว้าง ราวกับกรีดร้องสุดเสียง นิ้วมือจิกถึงคอตัวเอง น่าขนลุกใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องราวยังไม่จบ เด็กหญิงคนนั้นเติมเขาวัวลงไปในรูปวาด และสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็เกิดขึ้น ศพครูเริ่มมีเขางอกออกมาจริง ๆ แม่ของเธอหวีดร้อง หยุดนะ เด็กหญิงยิ้ม รอยยิ้มที่ทำให้ขนลุกซู่ หนูยังไม่เสร็จเลยค่ะแม่ แค่คิดก็สยองแล้วใช่ไหม เรื่องนี้สอนอะไรเรา บางทีพลังที่ยิ่งใหญ่ มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งกว่า แล้วคุณล่ะ เคยเจอเรื่องราวเหนือธรรมชาติแบบนี้บ้างไหม คอมเมนต์มาคุยกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆเรื่องต่อไป แล้วเจอกัน